สุดสัปดาห์นี้นะครับ คอหนังอย่าลืมไปช่วยเชียร์ความรักของหม่ำจ๊กมก และนุ่นวรนุชในภาพยนตร์เรื่องเชิมกันด้วยนะครับ
ลบภาพความตลกของหม่ำจ๊กมกให้หมดไปอย่างสิ้นเชิงในเฉิม เรื่องราวของคนขับแท็กซี่ผู้มองโลกในแง่ดีกับหมอนวดสาวสวยสู้ชีวิต ผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของวรนุชวงศ์สวรรค์ พลิกอารมณ์กันสักนิดกับพระเอกฮอลลีวูดจอมอึดบรูซวิลลิสใน Hostage ฝ่านรกชิงตัวประกัน บู๊ระห่ำในฉากแอคชั่นแบบดั้งเดิม ผสานแนวชีวิตจิตวิทยาและความระทึกแบบสุดขั้ว บู๊กันต่อใน House of Fury ห้าพยัคฆ์ฟัดหยุดโลก เบื้องหน้าคือแพทย์แต่เบื้องหลังคือสายลับ เมื่อความจริงเปิดเผยรุ่นลูกจึงต้องร่วมตะลุยศัตรู A Lot Like Love กว่าจะปิ๊งต้องชิ่งก่อน เมื่อทัศนคติและการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน สองหนุ่มสาวจะรักกันได้หรือไม่ เมื่อมีเหตุให้ต้องบังเอิญพบกันบ่อยครั้ง สยองปิดท้ายโปรแกรมกับ The Jacket ขังสยองห้องหลอนดับจิต วิธีรักษาสุดขนลุกกับการวางยาและขังไว้ในลิ้นชักเก็บศพนำแสดงโดยนักแสดงรางวัลออสการ์เอเดรียนโบดี